สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงเที่ยงของมื้อวันที่ 16 เดือนธันวาคมปีพุทธศักราช 2565 กับการตามหาตัวเลข แนวทางดีๆ เด็ดๆ ดัง ๆ นะคะมื้อนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะ มาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางจากเซียนมงคลนะคะ เน้นย้ำตัวเลขก่อนหวยออกค่ะพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้ตัวเลขของเซียนมงคลเน้นๆแข็งๆนะคะสิมีตัวใดแน่พ่อแม่พี่น้องมาติดตาม รับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ ค่ะเซียนมงคล
ครับสวัสดีครับ
โอ้สายด่วนๆเลยนะคะวันนี้
เอาเลยเนาะ
เอาเลยค่ะ เอาเลย
ครับ38
38ค่ะ
08
38 08ค่ะ
58
58
ครับล่างนะ
ล่างอย่างเดียวเหรอคะ
ล่างอย่างเดียว
กลับไหมคะตัวนี้
ข้างบนก็640
ข้างบนบน640
639
639ค่ะ
619
619ค่ะ
ครับแค่นี้แหละครับในที่สองตัวก็ตัดอยู่ในนี้แหละ
โอ้จ้าจ้าสองตัวล่างนี่กลับไหมคะเซียนมงคล
ครับ
กลับไหมสองตัวนี่คะ
สองตัวก็เล่น38กับ18
ล่างนะคะมี38 08 58
ครับผม
ต้องกลับตัวไหมคะ
จับ
โอ้กลับด้วยเนาะจ้า
ครับผมครับ
ส่วนบน
จั บก็ข้างล่างเขาว่ามี38ครับ38 18กับ58ได้แค่นี้มีสามตัวแค่นี้เลย
18หรือ08คะ
08
08เนาะ ส่
ครับครับแล้วก็ 58
วน ค่ะ
แล้วก็118
18นี่เป็นส่วนบนหรือส่วนล่างคะ
ล่าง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 
ล่างก็เป็นสี่หางเหรอคะ
สามหางสามหาง
เอาเบิ่งแล้วรวยจดมามี38 08 58
ครับผม
เซียนมงคลคือว่ามี18ด้วย
มี18ด้วย18ด้วย
18ด้วยเป็นสี่หางนะคะ
ครับผม
โอเคค่ะ
ครับแล้วก็วิ่งถ้าวิ่งรูดก็วิ่งล่างล่างก็ต้อง8เลยนะ
บน วิ่งรูด8นะคะล่าง
ถ้าหลัก10ก็วิ่ง1กับ3อ่ะถ้าหลักหน่วยก็วิ่ง8เลย8ตัวเดียวเลยวิ่งเน้นรูด8
อ๋อค่ะ
ข้างล่างข้างบนก็มี1กับ9
บนนี้มี1กับ9
ครับผม
โอเคค่ะ
นี่บอก ครับผม
จ้าจ้า
ถ้าเลข6ถ้า6นี่มันมาหลักร้อย6นี่ไปหลักร้อย
6นี้อยู่หลักร้อยนะคะ
ครับผมครับผม
ได้ค่ะเดี๋ยวรีบลงให้ FC
ครับผม
ดูเนาะขอบคุณเซียนมงคลมากๆนะคะที่โทรสายด่วนมาวันนี้นะคะ
ครับผม ครับผมครับผม
ค่ะเอาร่ำๆรวยๆไปด้วยกันนะคะเซียนมงคล
ซื้อไว้เรียบร้อยแล้ว นี่กลับไปแล้วครับผม
จ้าจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีนะคะ
ครับ จ้าจ้า จ้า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 
ค่ะร่ำๆรวยๆค่ะค่ะ
จ้าจ้าจ้า
จ้า สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะแนวทางตัวเลขสายด่วนนะคะสายด่วนจากเซียนมงคลเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับตัวเลขบนนะคะบนวิ่ง1กับ9นะคะบนวิ่ง1กับ9 6เป็นหลักร้อยนะคะพ่อแม่พี่น้องเด้อ ตัวเลขจับคู่บนนะคะมี6 4 0 6 3 9 6 1 9นะคะอย่าลืมตัดเลนพร้อมเลยนะคะสำหรับตัวเลข3ตัวบนเนาะค่ะเนาะแล้วก็สำหรับเลขล่างค่ะล่างวิ่ง8นะคะหลุด8ไปเลยนะคะตัวเลขจับคู่มี38 08 58แล้วก็18นะคะอย่าลืมกลับตัวพร้อมด้วยค่ะสำหรับตัวเลขล่างนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอามีซ้ำนี่ประมาณนี้นะคะแนวทางตัวเลขจาก เซียนมงคลสายด่วนนะคะฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขูสุคนเด้อพี่น้องคะขอบบุญขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขูสุคนโชคโชคหมานหมานลำลำรวยๆเฮงๆปังๆ ไปน้ำกันสุขูสุคนนะคะ ตัวเลขทุกโต มีสิทธิ์เขามีสิทธิ์หลุดเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อจึงใดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขูสุคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะพี่น้องคะแล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะจากเซียนมงคลค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้อง ท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลข เด็ดๆดังๆจากทางช่องเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ เอาสำหรับคลิปนี้นะคะตัวเลขจากเซียนมงคลสายด่วนนะคะมีเพียงซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะเอาไว้พอกันไหมกับแอดในคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ ไป
มาเด้อไปกินบักสั้นหนึ่งรถเด้อ ไปกินก็ได้ มันบ่แซ่บจน โอ้ยบักสั้น สองรถมันไปเสียสัวคือฝนมันลืมติมันเหียติ บัดนั้นก็สามรถ เวลากูเฮ็ดจะเฮ็ดจังใดของมัน
บวง อีแผนกบวง แผนกบ้วงก็คือแผนกบ้วง ไปไปไป เว้ยกูก็เลยสิเหยียบดอกนะ
มีข้อมีบ่เป็นหนอนก็มีเด้อค่ะ
อะ
มีหอน
กินไม่ได้นั่นกินนะคะ
เพราะว่าตัวคือบ่เห็นเสื้อผ้า เขายังเก็บของอยู่
อืมเห็นไหม
อืม
เออไปพริกเกลือสามรส หวานเค็มเผ็ด
อีเดีย
มันแตะกอนพวงนี่คือบ่มีกล้วย
อืม
กล้วยเป็นไงล่ะ
อืม หน้าแล้งเขาปล่อยมันสิตัว ปล่อยหลายก็ดอกก็บ่เข้าไปประกวด
มันงามจังโต ตอนประกวดให้มันอยากอายคนในหนังมันงามเลย
ตัว
อืม กล้วยเขามีขาใหญ่ๆขาสูงโต
ตัวงามของ สะอาดสะอาดนำ พ่อก็ใหญ่ติ ไปน้องของพ่อกล้วยเขาน่ะ
แล้วมีแผงของข้อเนาะ
อืม
มันกล้วยพันธุ์
กล้วยพันธุ์เขาใหญ่ๆเนาะ
อืม
งาม เขาคือสิขึ้นเหนือบ่สูง ขึ้นพุ่นละจังหวัดเลยพุ่นละ มันสิลงหม่องแอดวานจังหวัด
สว่าง
สว่าง แต่ว่ามันมีงานเด้เฮ้ย เอาคนละประกวด เพราะว่าเขาออกแล้วนี่ขึ้นเข้าไป
อืม
บ่มี อ๋อ ท่านรถจอด อีหลีมีทางออกได้จะไปซื้ออีกได้มีสามรถ แล้วก็เสียบอยู่เลย เฮ็ดเดียวแกมันดอกเนาะ มัน ทำยังไง